บุรีนะครับ เพื่อเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่หลังนี้นะครับ ก็คือ 29/152 หมู่บ้านอินิซิโอบางกะดีนะครับ เพื่อพบ บ้านเลขที่ถูกต้องไหม
นี่คือพี่อ้วนถูกต้องไหม มัน ไม่
ไพบูลย์
มีพี่อ้วนพี่ไพบูลย์คือชื่อบูล
บูลจับแล้วนะครับเราแสดงหมายจับให้ดูแล้วแจ้งข้อกล่าวหาดูแล้ว วิธีการในคดีเนี่ยพวกผมเห็นหมดแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเมื่อไปถึงที่ทำการ ตอนนี้ให้ตำรวจทำงาน
อันนี้แอนมาไม่ได้10 ลูก
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือของเจ้าของบ้านค่ะ
เป็นอะไรครับ
ไม่รู้หนูก็ไม่กล้าแกะเป็นของหนู
นะครับเป็นหมายจับของศาลอาญานะครับในความผิดฐานร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระค่าสินค้าค่าบริการหรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสดนะครับแล้วก็ร่วมกันฉ้อโกงนะครับ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ ได้นำหมายศาลจังหวัดปทุมธานีนะครับได้เข้ามา ตรวจสอบบ้านเลขที่แต่ ที่นี่ใช่ไหมครับ
รับผิดชอบเรื่องการเงินการธนาคารทั่วประเทศ นะครับวันนี้เรามีอำนาจตรวจค้นบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงถึงเที่ยงซึ่งไม่ถึงหรอกนะครับแป๊บเดียวไม่นาน
ก็คือตรวจค้นด้วยกัน
ใช่
ไม่มีครับ อ๋อ
มาช่วยดูทรัพย์สินได้ครับ
พวกเนี่ยอย่างพวกบริษัทธุรกรรมการตอนนี้ขายของก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรของทางแฟนเขาก็ไม่มีอะไรครับ ดูได้ที่จะดูได้เลยครับก็ไม่มีอะไร
นี่อยู่